โอ้
ต้องให้
ไหนเมสซี่เข้าไปทำอะไรในเต็นท์น่ะ
ย
ฮะ
ไม่
โอ้
ค่ะไม่ได้ไปเที่ยวนานแล้ว
ย
ไม่อยากกางเต็นท์ไม่อยากแคมปิ้งละ
ชอบเต็นท์เหรอ
มันต้องมันต้องมีขาทางทางออกมา น้ำไปตั้ง ต้องยัดบ่อเข้าไปให้มันสุด
นี่ครับเป็นของ Panasonic กับ Panasonic สิบสามกิโล คือรุ่นนี้นะครับ ที่ตัว Sorinoi valve มันเสียครับ ตอนนี้สั่งซื้อไปละ แล้วก็ได้ของมาละ เดี๋ยวลองมาเปลี่ยนดูครับ เป็น Panasonic รุ่นนี้ครับ Panasonic รุ่นนี้นะครับ อาการของมันก็คือน้ำไม่เข้าเครื่อง น้ำไม่เข้านะครับมันก็จะมีตัวเนี้ย ทางน้ำเข้าก็จะมีโซลินอยวาล์วอยู่ในนี้ ประเด็นแรกถ้าจะเปลี่ยนนะครับก็ ต้องเช็คก่อนเบื้องต้นนะครับว่าน้ำมาดีไหม ตรงนี้ตันไหมนะครับต้องเช็คน้ำก่อน ตอนนี้ก็ปิดน้ำ ปิดน้ำไปเลยนะครับแล้วก็เปิดดูตัวนี้ เช็คก่อนนะครับเบื้องต้นว่ามัน อะไรมันเสียแน่นะครับที่น้ำไม่เข้า แกะดูได้เลยนะครับตอนนี้ก็คือน้ำที่มา เปิดดูได้เลยครับว่าน้ำมันมาไหมท่อเรามันตันหรือเปล่า คือน้ำมันมาปกตินะครับน้ำท่อน้ำประปามาปกติ แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ส่วนมากมันก็จะตัน ก็จะมีขี้ฝุ่นอะไรมาตันนะตัวนี้ ก็แปรงสีฟันครับมาขัดออก แปรงสีฟันที่เราไม่ใช้มาขัดขัดขัดตรงนี้ขัดออกบางรุ่นมันก็จะดึงขึ้นมาได้นะครับ ดึงขึ้นมาทำความสะอาดตรงนี้ อันนี้เช็คเบื้องต้นก่อนนะครับ ถ้าทำความสะอาดตรงนี้เสร็จแล้วก็ลองเปิดใช้ดูว่ามัน เป็นที่ Sorinoi วาล์วหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นแค่สายตันก็มันก็ใช้งานได้ปกติแต่ถ้ามันไม่ใช่สายตันก็โซลินอยวาล์วเสีย แต่ของผมนี่เช็คดูแล้วนะครับว่า น้ำมาดีนะครับแต่โซลินอยวาล์วมีมีปัญหานะครับก็เลย สั่งโซลินอยวาล์วทาง Lazada ไปสั่งออนไลน์ไป ได้มาแล้วนะครับได้มาแล้ว สั่งไปหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทบอกค่าจัดส่งอีกห้าสิบบาท สั่งที่ร้านของอมรออนไลน์ไป นะครับสั่งไปสามวันก็ได้ของละนะครับ เดี๋ยวลองมาเปลี่ยนดูอันนี้คือเช็คเบื้องต้นนะครับ ก่อนที่จะใส่ก็ ต้องเอาปลั๊กออกก่อนนะครับ ต้องดึงปลั๊กนี่ออกก่อน ต้องถอดปลั๊กก่อนนะครับถ้าจะเปลี่ยน แล้วค่อยรื้อข้างหลังออกเดี๋ยวมารื้อข้างหลังครับ เดี๋ยวมารื้อเครื่องซักผ้าครับเปลี่ยนตัวโซลินอยวาล์วตัวนี้ซื้อมาได้ละ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทแล้วก็ค่าส่งห้าสิบบาท ก็คือต้องถอดปลั๊กออกก่อนนะครับปิดน้ำ เดี๋ยวมารื้อกันครับ ก็ ถอดตัวนี้ตัวน้ำเข้าถอดไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวมันพังหรอกครับเพราะมันจะพังอยู่แล้วก็เลยถอดถอดไป ถ้าเราไม่ซ่อมมันมันพังอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้รื้อไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับเพื่อดูว่าอะไรมันเบอร์อะไรซีรีส์อะไร เพื่อที่จะเอาไปตัวอย่างไปซื้อครับ
นางพอหมอเลยน้องพลอย
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะรื้อครับ โอเคเดี๋ยวยกเครื่องซักผ้า
แม่เอามากินน้ำเลย
บ้านใหม่สวย
อ่ะ งัดไป พอพอพอ
พอเดี๋ยวฟังพ่อกระจับไปให้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงก่อนเอาลงก่อน
เน็ตไอดอล
เดี๋ยว
แม่
ลงก่อนมา
เน็ตไอดอล
ลงแป๊บนึงเดี๋ยวไป ทีนี้ต้องถอดท่อระบายน้ำตรงนี้ก่อน นี่ท่อระบายน้ำอ่ะ ถอดก่อน
เน็ตไอดอลคุณภาพ ไม่ได้ไปไหนอาทิตย์ซ่อมเครื่องซักผ้า
อ่า
เราก็ลองสักมึง
มันลังกันอยู่ครับ
ของพ่อมาซองมือหลงไว้
อืมถ้าเบิ่งลงไว้ไปใหญ่มันสิให้ลงไป
โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวลื้อครับอ่ะ น้องพลอยดึงไป
พอดันมากเลย
โอเค ตัว Panasonic ตัวเนี้ย มันจะมีน็อตข้างหลังเนี่ยสองตัวอย่างเงี้ย อันนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ ฝั่งนี้อีกตัวหนึ่ง
อ๋ออ๋อดันค่อยๆที่ละ
Panasonic รุ่นนี้ก็มีน็อตแค่สองตัวครับ วาง ถ่ายรูป ก็ยกขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็ยกขึ้นเลยไม่มีอะไร ยกฝา ฝาครอบเนี่ยขึ้นเลย ก็ไม่มีอะไรครับยกออกเลย ในนี้ก็จะมีตัว Sorinoi valve ตัวนี้ครับที่มันเสียอยู่นะ มันก็จะมีน็อตนะครับ มันจะมีน็อตอยู่สามตัว ที่ล็อกไว้นะครับตัวนี้ตัวหนึ่ง ที่ล็อกไว้นะครับถ้ารื้อเองก็รื้อตามคลิปนี้ได้เลยครับ มีน็อตตัวนี้ตัวหนึ่งครับ มีน็อตล็อกสามตัว ตัวนี้คือกล่องสำหรับ น้ำวิ่งเข้ามาแล้วก็มาผสมกับ กับไอ้ ผงซักฟอกครับ ถ้าถอดเสร็จก็ค่อยๆยกขึ้นเลยนะครับ ค่อยยก ไม่มีอะไรค่อยๆดึงออก ก็จะมีแค่ฝาที่สำหรับ เราใส่ เครื่องซักใส่ผงซักฟอกนะครับจะหลุดลงไปข้างใน
ผงซักฟอก
ก็ไม่เป็นไร ตอนนี้มันก็จะมีสายไฟ สายไฟที่เป็น เขียว เหลืองเทาแล้วก็ สีน้ำเงินเหลืองนะครับ ที่มีสองหัวนะครับหัวสีฟ้ากับหัวสีขาว หัวสีขาวนี้อยู่นอกสุดก็ไม่มีอะไร ก็จำไว้แค่นั้นเองครับอันนี้คือ ตัวนี้คือตัว Sorinoi valve นะ มันประกอบติดไว้กับ กล่องสำหรับใส่ ใส่ ผงซักฟอกก็มีน็อตอยู่สองตัวแค่นี้ครับ ก็ หมุนออก ถ้าถอดก็ถอดตามนี้เลยนะ โอเค ถอดตามคลิปได้เลยครับไม่ต้องยกเครื่องไป ที่ร้านซ่อมบางที เราซ่อมได้เองก็ซ่อมนะ ซ่อมไม่ได้ค่อยยกไปที่ร้านนะ อันนี้มันก็มันก็สวมกันไว้ไม่มีอะไร ค่อยๆดึงออกนะ มันก็สวมกันไว้แค่นี้ อันนี้คือลูกยาง เราก็ดึงลูกยางนี้ออกมากลับมาใช้กับ กับที่เดิมอันนี้คือของที่มันเสียนะครับเปลี่ยนออก
ได้หมายเลขเครื่องที่ต้องถ่ายไป ซื้อในอันนั้น เบิ่งหม้องใด
ก่อนหน้านี้รื้อไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับรื้อไปแล้วเพื่อเพื่อดูตัวอย่างอะไหล่ตัวนี้นะครับ เพื่อจะไปเทียบรุ่นใน Lazada นะครับเทียบรุ่นใน Lazada ว่าของเรารุ่นไหนนะครับ เวลารื้อก็ถ่ายรูปไปเลยนะครับ ทั้งทั้งหกด้านบนล่าง ข้างอีกสี่ด้านถ่ายไว้เลยนะครับ เพราะทางร้านเขาจะขอรูปขอดูรุ่นหน่อย เพื่อกันความผิดพลาดนะครับก็รื้อก่อนหน้านี้รื้อไปครั้งหนึ่งเพื่อเอาตัวอย่างตัวนี้ ไปสั่งซื้อใน Lazada นะครับ ก็คือตัวนี้เลยมันมีหลายรุ่นนะครับถ้าถ้าไม่มีตัวอย่างให้เขาดูเนี่ย ร้านเขาจะจัดให้เราไม่ถูก อันนี้คือตัวที่เทียบรุ่นแล้วก็สั่งซื้อไปแล้วนะครับเป็นของ Panasonic อันนี้สั่งซื้อไปแล้วนะได้มาละสั่งสามวันได้ละ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทบวกค่าส่งอีกห้าสิบบาท อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับเราก็ใส่กลับ อันนี้คือเป็นปลอกกันซึมเฉยๆไม่มีอะไร ปลอกเดิมมันนะครับ ส่วนของมันก็จะเข้ากันได้ปกตินะครับ ก็ยัดเข้ารูเดิมครับไม่มีอะไรยัดเข้าไปเลย โอเค เราก็ยัดเข้าไปแล้วก็ ขันน็อต ขันน็อตกลับนะครับ มันจะมีน็อตล็อกอยู่สองตัวล็อก Solinoi valve สองตัวครับ ก็ขันให้มันแน่นปกติเนี่ยนะครับ ตึงๆมือเนี่ยนะครับ ก็ใส่เข้าไป เวลานั้นเราก็ ใส่กับที่เดิมเนี่ยครับ มันจะลงล็อกของมันเลยนะ เราก็เสียบสายไฟเข้าที่เดิมนะครับ สายไฟเนี่ยครับ ก็คือสีขาวเนี่ยก็จะอยู่ ขอบนอก ส่วนสีฟ้าก็จะอยู่ขอบในนะครับ แต่เนี่ยครับสีขาวอยู่ขอบนอกสีฟ้าก็อยู่ขอบในถ้ามันตรงรุ่นก็ใส่ง่าย ก็ล็อกเข้าไปเลยใส่เข้าไป ใส่มันแน่นนะครับ จะได้ไม่ต้องรื้ออีกถ้ามันไม่แน่นถ้ามันไม่แน่นมันก็จะรื้ออีกก็บีบเข้าไป เข้าล็อกแล้วก็ ใส่กลับที่เดิมไป โอเค โอเคแค่นี้ก็จบแล้วครับ ก็ใส่น็อตกลับ น็อตสามตัวที่เราถอดไว้ถอดออกมานะครับใส่กับ ใส่ให้ครบครับน็อต โอเคนั่น ถ้ายกไปซ่อมข้างนอกก็เสียเวลายกไป ใช้เวลาอยู่ ก็ เราก็ใส่ฝาครอบกับที่เดิมนะครับ โอเค
เดี๋ยวเหรอ
ตัดคลิปกันเดี๋ยว ใส่น็อตเสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้ใส่ฝาครอบกลับไปหมดแล้ว ก็ ประกอบกลับเหมือนเดิมครับ หมุนตัวนี้ให้แน่นนะครับจะได้น้ำจะได้ไม่ซึม หมุนให้ตึงมือให้แน่นไปเลย โอเค โอเค โอเคตอนนี้เสียบปลั๊กไปเลยครับ โอเคเสียบปลั๊กโอเค เดี๋ยวไป ต่อท่อน้ำทิ้งครับ โอเคท่อนทิ้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาลอง ลองซักดูครับ เดี๋ยวลองซักดูเลยนะครับเดี๋ยวปั่น ปั่นแห้งธรรมดาดูก็ได้ โอเคแล้วก็เปิดน้ำครับเสียบปลั๊กกลับคืนครับเปิดน้ำโอเค
ใช่อันนั้นนะ เดี๋ยวพ่อพา
ตัวนี้ก็ ใส่กลับคืนนะฮะ ใส่กลับคืน ตอนนี้ก็จบแล้วครับ ลอง จะลองซักดูนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ สวิตช์ ออนขึ้นมาแล้วติดแล้วนะครับ
ไปคุณอะบางแสนถ้าไม่สิไปซื้ออาหาร เรากลับไปธนาคารมาพี่วันมือนี่ ก็หลายอยู่นะ ไปเฮ็ดอันนี้ในโทรศัพท์ให้เปลี่ยนเครื่องมันเข้าบ่ได้จ้ามันให้ไปเฮ็ดญี่ปุ่น ใส่เลยเด้
โอเคครับอ่ะซัก อ่ะ เดี๋ยวเราลองซักผ้าดูครับ
เห็นไอเดียวคุณพ่อ
ใส่ แฟบเตอแฟบแฟบแฟบ
เออจบ พอแล้ว
อ่ะ โอเคสตาร์ทดู
ใส่แฟบเลย
เดี๋ยวใส่แฟบเข้าไป โอเคครับ เครื่อง
พ่อหัวจุกอันนี้อยู่เด้
เครื่องทำงานแล้ว
จุกเสียบน้ำยาปรับผ้านุ่ม
นั่นนั่น โอเคครับ ตอนนี้เครื่องทำงานแล้ว ก็คือน้ำเติมปกติแล้วครับ
จบ
น้ำเติมปกติแล้ว เครื่องทำงานได้ปกติ โอเค โอเคครับ ใช้ได้ละ แต่ก่อนนี้ใช้ไม่ได้ครับ น้ำไม่เติม น้ำไม่ไหลเข้า ก็เลยซื้อตัว โซลินอยวาล์ว มาเปลี่ยนนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท บวกค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะครับ สั่งทาง Lazada สามวันได้ของครับ ไม่ต้องยกไปซ่อมที่ร้านนะครับ หนักยกไปยกมา ถ้าซ่อมเองได้ก็ ซ่อมไปเลยครับ ทำตามคลิปที่ผมทำนะ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ Panasonic รุ่นนี้ ซ่อมเองเลยครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปให้ช่างนะครับ โอเคครับ ใช้งานได้ปกติแล้วครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ